เอาละนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ด่านที่ 3 นะของ ด่านนะฮะในเกม Left 4 Dead ด่านนี้มีชื่อว่า Dark Carnival นะครับผม ตอนนี้ก็เลยมาถึงด่านที่ 3 แล้วนะครับไปเราเดินทางกันต่อครับไปสู่อุโมงค์แห่งความรักกูพูดผิดหรือเปล่าวะ ก็น่าจะใช่แล้วนะ อุโมงค์แห่งความรักนะฮะ เอาละ sorry อ๋อมันปิดแล้วนะฮะไม่เป็นไรกูเข้าเองได้ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห ตอนนี้นะ มาเพียบเลย ไปทางไหนดีครับ ทางนี้เยอะจริงๆโอ้โห มาเยอะไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็จัดให้อยู่แล้วครับโอ้โห ตอนนี้ลูกค้ากำลังหลั่งไหลมาเพียบเลยนะในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับลดกระหน่ำ summer sale นะฮะ ดูสิครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแล้ว ตกใจหมดเบย เดี๋ยวชาร์เกอร์อย่า ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก โอ้โห โอ้โหนี่มันเลยเลือดสาดเต็มกระจายเต็มจอ มา Headshot double kill triple kill โอเคไม่มีอะไร ไม่อะไรท่อระบายน้ำนี่หว่า สวัสดีเพื่อน ห้องเครื่อง โอเคไม่มีอะไร ไปครับ เดินทางกันต่อเลยครับทางยาวครับผม มี นะฮะ นักท่องเที่ยวเพียบเลยนะครับผม เฮ้ยอะไรวะ ห้องอะไรห้องเครื่องเฮ้ย ระเบิดไพบอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเชี่ย โอ้มึงไปนั่งอ่ะ <laughs> มึงเอาไอ้เหี้ยก็โดดอ่ะไป ตายห่าเลย หัวอ้วไอ้ไม่ทัน มองไม่เห็นสวยแล้วไงล่ะมึง เปิดมาก็แจกครับแจกกระสุนเอ้า ลืมปิดเฟซเหรอวะ ไม่เป็นไรครับมันกันต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ ยิงออกไปบู๊เอา ทางนี้มันก็เข้าได้อะโอ้โหมีหลายทางแล้ว Zombie ไม่ฉลาดวะ โอ้ย เฮ้ย อย่า โอ้ยไอ้
Hey, I'm reloading.
เฮ้ย เกือบไม่รอด ไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวนะ โอ้โหไอ้เชียนิกใช้ชะแลง เย็ดเคมาอย่างกับกอร์ดอนฟรีแมนเนี่ย เฮ้ย โอเค shotgun ต้องขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ เอ๊ะมาสุดไงโอเค แล้ว เอ้ย อะไรอะ
Laser sights here.
เลเซอร์ นั่นไง เอ้ย เฮ้ย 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 มึงไม่เลิกใช่ไหมเอ้ย Boomer ไหน ใครต้องการมาสู้กูอีก เก็บ เอ้ยเอ้ย
Hey, we might need these.
ต้องเอานี้ แล้วก็อันนี้ เฮ้ยไปทางขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเปิดสำรวจทีละห้อง โอเค ไม่มีอะไร งั้นไป let's go
Come on, keep a move on.
มาหยุดเดินหน้า
Not, I follow you.
ผมตามคุณอยู่แล้ว ขอบใจ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในนี้เหรอ
Cut that shit out!
เฮ้ยยิงให้แม่นๆหน่อยสิเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยอ้วน โอ้ย ตก โอ้โห โอ้ตกมา กูก็โดนลุมตีเลยอ้าย Hunter โอ้ย เย็ดแม่ โอ้ย Charger โอ้ มาลงมาทีแจ็คพอตเอ้ย ตัวเหี้ยแล้ว โอ้โห Boomer อีกแล้ว Boomer อีกแล้ว มีตัวผู้หญิง นี่มาที่เดิมเปล่าวะ ไม่น่าใช่ เฮ้ย ไอ้เย้ไอ้มันเราทำเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย มึงเห็นไหมพ่อมึงกำลังมาเนี่ย เออ พอดีเลย โอ้ ขอบใจมากไอ้ตุ๊ด ไปละ ไปละ เฮ้ย โอ้ The Hulk The Hulk เอ้า ยิงเพื่อนอยู่เนี่ย โอ้ยว้ายติดห่านติดหง โอ้ย ชุด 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 กูชุดอยู่ กูกำลังชุดอยู่ โก ชุดเย็ดแค่ มาอย่างกับบอยแบนด์ เฮ้ย ต้องให้ไอ้เฮียอ้วนอ่ะ โอ เค
Here you go. I got this for you.
เอาไปเลย เก็บไว้ เก็บไว้เลยนะเนี่ย เอาละ อย่างน้อยก็ทำโอเคไป
This is the longest tunnel of love.
วันนี้เป็นอุโมงค์ที่แห่งรักที่ยาวที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา โอ้โห เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุด แล้วก็มี Zombie มากที่สุดเลยใช่ไหมเนี่ยนะ นี่เราต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องเก็บให้หมด อ่ะฮะ
Take that clown down.
เฮ้ย ตัดตัวตลก กูเกลียดตัวตลก เข้าใจไหมนะ เข้าใจป่ะ ฮะ กูบอกกูเกลียดตัวตลก เข้าใจป่ะ โอ้โห มึงกระโดดมาทำไม เข้าใจป่ะ ไอ้ไอ้ไอ้กูตาย กูตาย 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 โอ้โอ้โดนยำตีน เอ้าแล้วมึงมาช่วยกู โอ้โห โอ้ย กูสุดอีกแล้วไอ้กูสุด โอเค มึงไอตัวเหม็น ไอลิ้นยาวไอ อย่าเยอะนะ เขาบอก ขอร้องว่าอย่าเยอะ อย่าเยอะ กูฮิวตัวเองเนี่ย เอ้ย อย่าเพิ่งเอาไปฮิว
Hey, wait a second. I gotta heal.
ตอนที่จำเป็น อ้าว โอ้โหตุ๊ดขอบใจมากเลยอ่ะ เอ้ยมึงได้ฮิวมาจากไหนวะตะกี้มึงฮิวให้กูแล้วไม่ใช่เหรอ
A chopper!
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอก่อน no แล้วนี่มีอะไร
Yeah, somebody don't need these.
มีพิวครับ ใครต้องการพิวมาทางนี้เลย
I got these pills.
เย่ นี่ครับพิว
Pills here.
I'm grabbing
I'll hold on to these pills.
โอเคตอนนี้ทุกคนมีพิวหมดแล้วเราก็เตรียมพร้อมที่จะ ต่อสู้ต่อไป
Oh man, that's the Screaming Oak!
โอ้เพื่อนนี่มัน Scream อะไรอะโอ๊ก <laughs> Scream Ox ฮะ
I'm gonna grab some of these frag rounds.
ได้เวลาใช้ของดีแล้ว เอ้ย pipe bomb จะมานี่ pipe bomb pipe bomb เยสมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะDragunov เอ้ยไม่ใช่ Desert Eagle Dragunov มันลูกเอ้ยนั่นมัน snipe เจอ Desert Eagle กูเอ้ยเอ้ยไอ้ลิ้นยาว
Stop shooting me?
เฮ้ยตรงนี้มาแล้วโอเคงั้นเราต้องไปทางนู้น
Reloading.
สงสัยกลิ่นจะแรง
Over the fence.
ข้ามไปบนรั้ว เฮ้ยเอ้ยไอ้บ้านั่นทำ Zombie อะไรวะอ่านไม่ทัน ตอนนี้ใช้ปืน
Reloading.
นี่ก่อนนะฮะ ไอ้กระสุนไฟแล้วใช้ยามจำเป็น ตอนนี้ก็เก็บมันไปทีละตัวทีละตัว
Reloading.
Zombie มันคงไม่ปีนเสาไม่ปีนรางรถไฟขึ้นมาหรอกนะ ไปได้เวลาขึ้นรถไฟเหาะกันแล้ว อยากเล่นมานานแล้วรถไฟเหาะเพื่อนเอ้ยจะไม่เคยกดตัวโดดขนาดนี้เท่านี้มาก่อนเลยอ่ะเหรอ ชิบหายแล้ว เปิด
Okay, come on. Cool as this.
โอเคเลยเขารู้สึกเยี่ยมไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวมึงเปิดให้กูสักทีเถอะเอ้ยรถไฟรถไฟรถไฟเอา โอ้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  no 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 โอ้แขนขาดโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า โอเค เอามาบู๊กันต่อเลยครับ นี่รออะไรอยู่เนี่ยรอให้ประตูมันเปิดเหรอ โอเคเปิดแล้วเร็วเร็วโอ้ย Spinner มึงลงไปมึงลงไปเลยมึงอย่าเสือก ไป เฮ้ยกูมีของไหมมึงวะ ไป pipe bomb แก้เครียดเอาไว้กินแก้เครียดนะเข้าใจไหม
I'm a reload.
เข้าใจป่ะฮะเฮ้ยเสียงรถไฟ
Come on, man.
โอ้โอ้ เศษซากกระจัดกระจาย โอ้ย มาโอ้โหตกใจสัตว์ เร็วเพื่อนเร็ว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  ให้เราไปทำอะไรอ่ะ วายวายเจออีกแล้วไอเด็กเหี้ยไอเด็กเป็ดไอสัตว์จ็อกกี้ไอเหี้ยไอโอ้ยล้มเลยกู
Got no time for this.
โอ้ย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  โอเคเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งกู
Thanks, man.
ถ้ากูล้มอีกรอบหนึ่งนะโอ้โหจอขาวอ่ะ อ๋อต้องไปตรงนู้น เอาตอนนี้ก็ต้องใช้ฮิวไปก่อน
Follow the track. That'll keep me for a minute.
เออเก็บไว้จำจะเป็น Boomer ไปไหนวะเมื่อกี้เห็นตัวผู้หญิง โอ๊ยไม่ถึงหรอก โหแล้วมันเราจะไปถึงวะเนี่ย ยาวเส้นทางแสนยาวไกล เราต้องรอเพื่อนก่อน เร็วเร็วมึงก็รีบหน่อยดิวะถ้าจะบินลงไปผ่านเนินเขานี่ เออได้มึงเดี๋ยวมึงได้บินแน่ หมายแล้วสัตว์จ็อกกี้กูเกลียดมึงมากเลยอะ เฮ้ยอย่านะอย่า โอ๊ยโอ๊ยทำไมกูต้องโดนอีกแล้วเนี่ยกูอุตส่าห์หลบมาเนี่ย ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วได้เวลากูเปิดแล้ว เปิดทีละตัวแม่งเบย ใส่ผสมกัน เร็วดีวะ กูเสียวนั่นไงนั่นไงมากันเพียบเลยโอ้โห โอ้โหเฟสเฟ่ ข้างบนก็เพียบ เฮ้ยอย่าลงมาเยอะเอ้ย เฮ้ยกูยิงไม่หมดเอ้ยอย่าลงมาเยอะ อ้าวอ้าวอ้าวพ่อโอ้ยพ่อเอ้ยพ่อใหญ่มา โอ้ยตบกูไอ้แสด ช่วยอ้วนก่อน เฮ้ยเลือดแม่งเลือดแต่ละคนแม่งจะไม่มีเหลือแล้วเนี่ยโอ้โหจะผ่านไหมวะเนี่ย เดี๋ยว เอายามึงหิวตัวเองก่อนแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยอย่าโอ้ยไอ้สัส โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออโอ้โห มาไหวแล้ว เร็วเร็วโอ้ยเชี่ยนี่แม่งปีนขึ้นมาแล้วเร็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 ว เอ้ยกูมีแรงฮึดแย้ว มา ใกล้ละใกล้ถึงละ กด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  เดี๋ยวเอากระสุนเอา ไม่เอาเสียวตกไป ยังไม่ โหยังไม่จบอีกละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนไม่มีกูก็ไม่ไป วาย มาลงมาเอากระสุนดีกว่า โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ซุปเปอร์แมนไอ้สัตว์ อ๋อจ่อจ่อ จ่อ จ่อ โอ้โหเพื่อนแม่งไม่ตามกูสักคนเลยเชี่ยเอ้ยกูไปกูได้ตายแน่เอา ชิบหายแล้วเอ้ยโทษทีเพื่อน มาช่วยแล้วตุ๊ด โอ้ย กูได้ตายคนแน่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยน ระดับความยากนะเป็น normal ดีกว่าไม่งั้นกูตายแน่ไม่ไหว โอ้ยชิบหายโอ้ยโอ้ยกูไม่รอดแน่เบย จบแล้วชีวิตกูเอ้ทุกคนช่วยฉันด้วย แต่ความรักของผู้เป็นเจ้าก็ได้ช่วยฉันด้วยมึงจะสวดหาแม่มึงเหรอกูจะตายแล้วเนี่ยเออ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  เออเออ โอ้แม่งอย่างกับคนผูกคอตายเฮ้ยเย็ดเดโอ้โห
Hey, I ain't leaving you.
ไอ้สัส อย่าเพิ่งนะมึง
Shit, we ain't got time for this, man. Get up, get up.
เฮ้ยเร็ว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 โอ้ยเกือบไม่รอดไอ้เชี่ยกูก็ล้มเอง เลย
We have to get going. Come on.
โอ้โห ตะกี้เนี่ยโอ้โหวินาทีเฉียดตายครับท่านผู้ชมครับ อยากกลับไป replay ดูจัง วินาทีเฉียด
Well, get up, get up.
ตายจริงๆนะเนี่ย
Come on, come on, get your
Man, I ain't doing too good.
โอ้โห ถ้าไม่ปรับเป็นอันดับ อันดับอะไรวะ
I'm just gonna admit it.
ระดับ normal แล้วโอ้โหคงไม่รอดแน่ๆ เฮ้ยเสียงเหมือน hunter มันอยู่สบายแล้วกูปรับระดับแล้วเว้ย
I'm a reload.
ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งมานะไอ้นิก
Hey, man, we should keep going.
ไปกับกู เดี๋ยวกูพามาหางานเอางานมาให้ทำโอ้โห Spinner มึงขากทำไมโอ้โหสกปรกหมดเลยอะ ออกไปจากยางเหนียวโอ้โหมึง พูดได้ถูกใจกูมากตาย เฮ้ยทำไมมึงไม่ช่วยตุ๊ดวะ ไอ้ตุ๊ดมันจะกลายเป็นศพแล้วโอเค อย่าครับอย่าเพิ่งครับใจเย็นครับตอนนี้ตรงนี้ที่มันอัดครับโอ้โห เลือดกูก็จะหมดแล้วครับมาเห็นใจกูบ้างนี่ครับ
Take down that clown.
สักครู่นะครับ อ๋อฮะไปมันก็ต่อเลย เยอะเอ้ย โอ้โห ตรงนี้เป็นจุดอันตรายที่สุด ตอนนี้เป็นจุดที่แบบว่า ตายเป็นตายครับเพราะตอนนี้เลือดแต่ละคนนี้แทบจะไม่มีเหลือกันแล้วคนอ้า no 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 โอ้ย safe house อยู่ไหนกูอยากไป safe house โอ้ยเฮียแล้วจ็อกกี้จัดจ็อกกี้อีเด็กเป็ด safe house safe house อยู่ไหน
I owe you.
โอ้ยอย่า safe house เฮ้ยเร็วเร็วเร็วกด เร็วเร็ว กดอ๋อ
I reckon if this keeps up, I'm gonna die.
มัน นี่ถ้าโดนอีกสักทีคงลงไปนอนแน่ๆมึงไม่ลงไปนอนหรอกกูว่ามึงตายเลยว่ะ กูว่ามึงตายเลยเนี่ยกูว่ามึงไม่ได้ไปนอนหรอก แล้วทำอะไรต่อขึ้นไปบนเหรอ เอ้ยทางลงนี่ว่ะน่าจะใช่ เฮ้ยกล่องพยาบาลเย็ดเคเสร็จกูอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งปีนมาอย่าเพิ่ง เฮ้ยทันเว้ยมึงไปไหนมึงมาโดนกูเล่นเดี๋ยวนี้เอ้าตายห่าหมดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งเร็ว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 เย้ ว้าว โอ้โหไอ้เหี้ยกูเป็นคนสุดท้ายที่รอดชีวิต โอ้โหแล้วเพื่อนกูก็ตายห่าหมดเลย ขอบอกเลยนะครับว่าด่านนี้เป็น ด่านเมื่อสักครู่นี้เป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็นะฮะขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันอีก part หน้านะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ